สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ่มบุญเฮฮาชาแนลครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ จะพามาชม สมุนไพร พามาทำความรู้จักสมุนไพรต่างๆ ครับวันนี้ก็มาทำคลิป <coughs> ของ สมุนไพร ใบยะนางครับผม วันนี้มาทำความรู้จักใบยะนาง <coughs> ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง ครับ ตอนนี้ก็ ถูกฟ้าถูกฝนถูกลายถูกน้ำ โตสวยงามครับ สำหรับใบยะนาง ครับสรรพคุณใบยะนางก็มี เยอะแยะครับผม ตอนนี้ก็ เอ่อ ตามที่ ได้รู้ข้อมูลมาก็ รักษาโรค ต่างๆได้แล้วก็เป็นยา แล้ว เราเก็บเอาใบ ไปคั้นครับนี่นี่ครับพวกใบยะนาง <coughs> เอาไปคั้น ทำเป็นยาอายุวัฒนะ แล้วก็ เป็นยาเย็น ครับ ตอนนี้ก็ สวยงามมากๆเลยครับ <coughs> ออก เยอะแยะเลย ใบยะนาง เอาไปประกอบอาหาร อย่างพวก อย่างพวกแกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ แกงเห็ด มาแกง พวกใบขี้เหล็กต่างๆใช้ใบยะนางนะครับ นี่ครับ ขึ้นสวยเลย <coughs> ตอนนี้ใบยะนางก็ เป็นของนิยมของคน ทั่วไป ที่ได้รู้ประโยชน์ มี ประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย ครับ ก็ เก็บเอาไป คั้นเอาน้ำ พวกใบยะนาง ก็เอาไป คั้นแล้วก็ต้ม ใส่ประกอบอาหารต่างๆ ตอนนี้ก็ รักษาพวก สรรพคุณก็มีพวกรักษาโรคหนึ่งความดัน สองพวกโรคเบาหวาน สามก็พวกโรคหัวใจครับผม ตอนนี้ก็ กำลังขึ้นโตสวย ครับเขียว ใบโต ครับตอนนี้ขึ้นเยอะแยะเลยฮะ ใบสำหรับใบยานาง สรรพคุณต่างๆ เรา เราเก็บยอดใบพวกใบ ใบนี้ครับ พวกใบใหญ่ๆพวก ใบต่างๆแล้วก็เอาไปคั้น ทำเป็นน้ำแล้วก็แช่ ในตู้เย็นไว้ดื่ม แก้กระหายความร้อน เป็นยาเย็นได้ดีเป็นยาอายุวัฒนะ ต่างๆสรรพคุณ พวกประกอบอาหาร หรือจะดื่ม คั้นดื่ม คั้นใส่น้ำดื่ม ใส่ตู้เย็นไว้ ไว้ดื่มกิน สรรพคุณเยอะแยะเลยครับผม <coughs> ทางด้านพวก ประกอบ อาหารก็เป็นพวกแกง พวกแกงเลียงว่าจะเป็น แกงขี้เหล็ก แกงหน่อไม้ พวกแกงเห็ดพวกอะไรใส่ยาหนอกยานางได้ พวกนี้นะฮะ <coughs> อร่อยครับ ถ้า ทานประจำจะทำให้ ร่างกายสดชื่นดี จะไม่อ่อนเพลีย มันไหนอ่อนเพลียมีแรง ไม่มีแรงก็ สามารถ ทำน้ำใบยะนางคั้น เอาแช่ตู้เย็น เอาไว้ดื่มเย็นๆ สำหรับใบยะนางก็มีทั่วไปครับ ตอนนี้ก็ ใบยะนางหาหาได้ทั่วไป แถวภาคอีสานส่วนมากจะใบยะนางเยอะแยะครับ แต่จะมี มีขายทั่วไปในตลาด เขาจะขายเป็นเป็นเป็นกรัม กรัมละเท่าไหร่ประมาณสิบบาทหรือแปดบาทหรือสิบบาท <coughs> แต่แถว บ้านนอกบ้านนาหรือ ตามสวนตามทุ่ง ตามป่าตามดงต่างๆจะเกิดเยอะแยะครับใบยะนาง ครับสรรพคุณก็ ดังที่ ช่องอิ่มบุญเฮฮาชาแนลได้บรรยายให้ฟัง ก็ คลิปนี้ก็มาถ่ายทำให้ทุกท่านได้มีความรู้ ต่างๆได้ประโยชน์มีสาระดีๆช่องนี้มีหา สรรหา ที่มีประโยชน์มีสาระดีๆให้ท่าน ผู้ชมผู้ฟังได้รับรู้ ได้ดูได้เห็น ได้ยินกับหูได้ได้ดูกับตาครับ ก็ ช่วงนี้ก็ <coughs> หาถ่ายทำพวก สรรพคุณต่างๆพวกต้นไม้มงคลหรือว่า จะเป็นพวก สมุนไพรต่างๆมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รู้ ได้ดูได้เห็น <coughs> ใบยะนางก็ ขึ้นเยอะเลยครับตอนนี้ ตามริมรั้วต่างๆที่ผมถ่ายทำให้ให้ดู ตอนนี้ก็เป็นยอด นี่นะ ใบยะนางจะเป็นจะเป็นตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ขึ้นใหม่ สวยงาม ใบยะนางสลับใบยะนางก็ เราทานไปเรื่อยๆจะดีดีต่อสุขภาพร่างกาย คนที่เป็นความดันหนึ่งความดันสูง หรือ เบาหวาน หรือจะเป็นพวกโรคหัวใจต่างๆพอเราดื่มเข้าไปแล้วจะทำให้เลือดลมสูบ สูบฉีดได้ดี ครับสรรพคุณต่างๆนี่มีเยอะแยะครับ ประกอบอาหาร ก็ ใส่ทานอร่อย หรือจาก คั้นน้ำ เด็ดใบทำคั้นน้ำ แช่ตู้เย็นไว้ดื่ม คลาย กระหายความร้อน จะเย็นดีครับ ก็ ครับสำหรับ ท้ายนี้คลิปนี้ก็ <coughs> ขอจบลงไว้แค่นี้ก่อน ค่อยติดตาม อี พี ต่อไป ซึ่ง ช่องอิ่มบุญเฮฮาชาแนลนี้จะ ได้หาจัดทำให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ รับรู้ รับฟัง ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ก็ ขอ ฝากช่องอิ่มบุญเฮฮาชาแนล ขอให้ท่าน กด ถูกใจกดไลค์ กดติดตาม ให้ช่องอิ่มบุญด้วยนะครับครับสวัสดีครับผม